สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ทักเสือปลากับ
เอ็มเสือปลาครับ
ครับวันนี้จะออกหมาย2คนวันนี้เราไปกับอุปกรณ์ตกปลานะครับจากของค่ายวีเบสครับ คันแคสเปอร์ ตัวนี้เป็นคัน7ฟุต weight 10-20นะครับตัวนี้อย่างสวย การส่งดี ครับเพราะว่าเป็นคัน7ฟุตเต็มเลยตัวนี้ กับเหยื่อครับ แนะนำเหยื่อ กบกระโดดหลังแอ่นครับเป็นของทักตะกั่วป่าครับ ตัวนี้เขาเรียกว่ารุ่นทอ1ครับ แล้วก็กบคิ้ว ทักตะกั่วป่า ทอ2ครับผมรุ่นทอ2ครับเป็น น้ำหนักดีครับตีไกลตัวนี้สับทีเสียงดังครับเป็น ตาเบ็ดของ V เบสนะครับ 2O V เบส ของเข้าคมครับตัวนี้ แล้วก็ กับ เหยื่อปลายางของ V เบสครับตัวนี้ action ดีปุ๊บ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ แต่ตะกั่วป่าไว้เรียกปลาอมไข่ มันเป็น เหยื่อปลั๊กฮิตเลอร์85ครับตัวนี้
ใช้ได้ทุกงานครับ
ใช้ได้ทุกงานช่อนกระพงชะโด แน่นอนครับ เดี๋ยวรอติดตามชมครับ
Want me do my two step. Now want me do my two step. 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 Want me do my two step.
ไปถึงไหนเนี่ย เปลี่ยนเป็นกบ โดดหลังแอน ครับ action ก็ประมาณนี้ครับ กบกระโดดหลังแอ่นทักตะกั่วป่า รุ่นทอหนึ่งครับ โอ้โห ติดด้านหลัง หมายครับย้ายหมาย <laughs> หมายนี้แห้ว กัดแค่ครั้งเดียว แห้วอีกแล้วพะยาคา อันนี้ต้องย้ายหมายก่อน ทางทุลักทุเลมาก
มีคนอยู่
ตกไอ้ป๊อกกัน ชันป๊อก ชาติโดนท้ายเบ็ดก็ตาย นี่ก็ติดคลิปครับ กับบ่อขยะ กับคันวีเบส รุ่นแคปเปอร์ 7 ฟุต weight 10 ยี่ครับตัวนี้ ลอง test ดูแล้ว โอเคครับส่งเหยื่อได้ไกล แต่ว่าติดที่ว่าลอกเราไม่ได้ล้าง ถ้าได้ลอกเจ๋งๆอ่ะมันน่าจะ work กว่านี้ครับ นะครับ คันก็สวย blank ก็สวยครับ โอเคเลย weight รู้สึกว่า weight นี่โอเคเลยครับผมนะครับ แล้วก็อุปกรณ์จากร้านตูเสือปลาฟิชชิ่งครับอำเภอนาสาร นะครับเป็นผู้สนับสนุนหลักของเราเลยก็คือร้านเสือปลาฟิชชิ่งครับ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้รู้สึกว่าแห้ว แห้วจริงๆ ไม่ได้อิงนิยายเลยครับ คันเขาดีจริงๆตัวนี้ ชอบ เด็ด